เห็นคุณวีระสมความคิดพูดตามภาพที่หนึ่งนี้ที่ว่า ผมถามหน่อย ทำไมประเทศไทยต้องเป็นเบี้ยล่างเขมร ทำไมจะต้องไปเดินตามเกมมัน นี่ผมอึดอัดมากเลยนะกับไอ้รัฐบาลนี้ อันนี้น่าจะเป็นคำพูดที่คุณวีระสมความคิดพูดไว้ ในรายการคนดังนั่งเคลียร์เมื่อวันที่ตามภาพที่ปรากฏนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่คุณวีระสมความคิดพูดว่าตอนนี้อึดอัดมาก อึดอัดเพราะว่าอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า หรือว่าอึดอัดกว่าตอนที่อยู่คุกกัมพูชาหรือเปล่าครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าคุณวีระสมความคิดเคยไปติดคุกอยู่ที่กัมพูชานะครับ คุณวีระถูกศาลกัมพูชาตัดสินจำคุก 8 ปี อันนี้คือคำพิพากษาให้จำคุก 8 ปีนะครับ แต่ติดจริงๆ ไม่ถึงครับ 4 ปี 8 เดือนเศษๆ ติดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 แต่ถูกจำคุกจริงประมาณ 4 ปี 8 เดือน ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่หลายคนก็คงทราบ บางคนก็คงจะไม่ทราบ และทีนี้การที่คุณวีระบอกว่าอึดอัด อยู่เมืองไทยอึดอัด น่าจะอึดอัดกว่าที่อยู่ในคุกกัมพูชาหรือเปล่าครับ อันนี้ใครอยู่ใกล้ๆ คุณวีระสมความคิดช่วยถามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนประเด็นที่ว่าคุณวีระสมความคิดติดคุกเพียง 4 ปี 8 เดือน ทั้งๆ ที่คำพิพากษาให้ติด 8 ปีนั้น แล้วได้รับการปล่อยตัวออกมา แล้วใครเป็นคนช่วยนั้นก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ บางคนก็บอกว่า อดีตนายกทักษิณชินวัตรช่วยให้ออกมา แต่บางคนก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยออกมา อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนั้นเราก็ไม่ทราบ เพราะว่าเราก็เข้าไม่ถึง ไม่สามารถไปถามสมเด็จฮุนเซนได้ว่าที่วีระสมความคิดออกมาจากคุกได้นั้น สมเด็จฮุนเซนได้รับความช่วยเหลือจากใคร หรือว่าใครช่วยเหลือ จากที่จะติดจริง 8 ปี แต่ติดจริงๆ คือ 4 ปี 8 เดือนนั้น เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกนั้นเป็นอย่างไร ใครอยู่ใกล้ๆ ก็ช่วยถามเอาเองก็แล้วกันนะครับ